เริ่มช้า เร็วให้เท่ากันเสมอ เข้าใจยัง
พี่ๆ training น้องหน่อย พี่ๆ training น้องหน่อย พี่ๆ train น้องหน่อย train น้องหน่อย เช็ดให้โชวาพี่ ฟีฟ่าไม่น่าเท่าไหร่หรอก
ห้าป๋องสี่ป๋อง ห้าป๋องสี่ป๋อง
อ่า
เปิดราคาเลยอ่ะ สี่ห้า เปิดราคาด้วย ห้าป๋องสี่ป๋อง
ป้าย 30 วิขึ้นแล้ว ป้าย 30 วิขึ้นแล้ว ผู้ปกครองออกจากสนาม ป้าย 30 วิขึ้นแล้ว เดี๋ยวปล่อยไฟนะ ปล่อยไฟนะ ปล่อยไฟนะ ป้าย 30 วิขึ้นแล้ว โอ้ย มีแต่คนดูไอ้ต้าเว้ย ไปแล้ว สาม ป้าย 30 วินะ <laughs> เดี๋ยวจัดลำดับสตาร์ทแป๊บนึง จัดลำดับสตาร์ทแป๊บนึง โชวามา พี่คินคินหลบ คินคินหลบ โชวามา โชวามา โชวามานี้ โชวามานี้ มา เดี๋ยวจัดลำดับก่อน จัดลำดับสตาร์ทก่อน อ่ะ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ใครแพ้ ใครแพ้ อันนี้ออกที่หนึ่ง ออกที่หนึ่ง อันนี้ออกที่สองนะ มา
มานี่ มานี่
โน่น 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 ที่เจ็ด ที่เจ็ด ที่เจ็ด
เนี่ย เต็มที่